มาเริ่มต้นกันที่ผลงานของศึกบางระจันบวกสสมหมายครับจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับผลงานของพลตำรวจตรีประจวบเปาอินร่วมกับโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตา มาเริ่มกันที่คู่นี้ครับน้ำพองน้อยสสมหมายครับมีแดงเขาทรายถอดมงคลให้และหนุ่ยเก้าสามครับถอดมงคลให้กับทางด้านของเดชฝั่งโขงสศิริลักษณ์ มวยคู่นี้ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับความได้เปรียบนี่ขึ้นมานี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้าน้ำพองน้อยครับ ได้เปรียบ สี่หนึ่ง ครับนี่เป็นยกสามนะครับโอ้โหปล่อยตัวนี่สตาร์ทไปไกลเหลือเกินครับ สี่หนึ่ง ครับเจอกับปั้นขวาของเดชฝั่งโขง เดชฝั่งโขงนี่เป็นนักชกสัญชาติลาวเลยนะครับ บ้านใกล้ชิดติดราวนี่แหละครับนครหลวงเวียงจันทร์ครับ มาซ้อมอยู่ที่อุดรธานีครับกับค่ายมวยสศิริลักษณ์นำทีมโดยหมาน้อย และก็เจ๊ปุ๋ย ล่าสุดนี้ชนะชิงชัยลูกเขาขวางมาครับส่วนน้ำพองน้อยสสมหมายครับ ล่าสุดนี้แพ้คะแนนมั่งมีวอยวัฒนานนท์ก่อนหน้านั้นนี่ชนะมารวดนะครับ เดชฝั่งโขงต่อยขวาลำตัวครับ น้ำพองน้อยรูปร่างสูงยาวครับความเป็นมวยมีมากกว่าแน่นอนกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแข้งซ้ายครับเจอกับปั้นขวาของเดชฝั่งโขงครับขวางแทงเข่าขวาครับเดชฝั่งโขงโอ้โหเจอเข่าซ้าย อ่ายกทิ้งไปครับ แย่งกันดังแหละครับมวยคู่นี้คือเกิดเกิดแล้วครับแต่ว่าต้องแย่งกันดังครับ น้ำพองน้อยครับนักชกจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับเดินเข้าหา เดชฝั่งโขงอ้าวกำปั้นขวาครับรอบวกอยู่แล้วครับ หุกซ้ายแทงซ้าย น้ำพองน้อยแข้งซ้ายครับ ถีบทำลายจังหวะไว้อีกโอ้เจอโจทย์ยากเลยครับวันนี้เจ้าเดชฝั่งโขงสศิริลักษณ์ ถีบซ้ายนำครับ น้ำพองน้อยโอ้โห แข้งซ้ายเจอกับปั้นขวาของเดชฝั่งโขงครับกำปั้นขวาครับเดชฝั่งโขงเอาละครับต่อยแม่นด้วยครับโอ้โหแต่ว่าเจอเข่าขวา โอ้เรียกเสียงฮือฮาครับโอ้โหกระโดดเข่าลอยโอ้โหขี้มาแทงเข่าซ้ายครับตีเข่าขวาครับ เสียบเข่าซ้ายครับไหวไม่ไหวครับแทงเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายครับ เดชฝั่งโขงยังไงครับโอ้โหเจอชุดใหญ่ครับทั้งเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าขวาครับยาชุดตำราหลวงครับพลิกมาเสียบขวาอีกทีหนึ่งครับน้ำพองน้อยเสียบซ้ายครับ โอ้โหยังยืนอยู่ได้ครับยืนอยู่ได้ด้วยหัวใจครับเจอเข่าซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โห พ่อเจ้าประคุณครับ อิ่มเข่าหรือยังครับ โอ้ไม่ยอมทิ้งตัวครับหัวใจยอดเยี่ยมมากครับ เดินเข้าหาเอาหัวทิ่มอีกโอ้ไปกันใหญ่แล้วครับลุกช้าแล้วครับหนักก้นไปแล้วครับ เดชฝั่งโขงสศิริลักษณ์ โอ้โห เดินครับ อุ้ยกำปั้นขวาครับแม่ แข้งกับหมัดครับรอบวกหมัดแล้วครับทางด้านของเจ้าเดชฝั่งโขงครับกำปั้นขวา โอ้เสียงเชียร์ดังมาก กำปั้นขวาตรงครับ หมดยกสี่ครับโอ้โห คือเข่าไม่มีอะไรหุ้มนะครับ หมัดมีนวมหุ้มครับ โอ้โหเจ้าเดชฝั่งโขงครับแต่หน้าตายังเอาเรื่องอยู่ครับยังหน้าตายังมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ โอ้กำปั้นขวาครับเดชฝั่งโขงครับปล่อยตัวมาในยกที่สี่นะครับตลาดหลักทรัพย์หกหนึ่งครับ อยู่ที่น้ำพองน้อยครับโอ้เจอศอกครับ เจอศอกมีแกว่งไปมาครับ เจอศอกเจอกำปั้นครับเอาบวกศอกเหมือนกันครับน้ำพองน้อยเดชฝั่งโขงแทงเข่าขวาครับ กำปั้นขวาครับเดชฝั่งโขงกำปั้นขวาเอาร่วงครับโอ้โห โอ้เป็นไปได้ครับต้องลุกขึ้นมาครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับสับมือนับแปดครับดูภาพช้าครั้งหนึ่งโอ้โหกำปั้นขวาครับ นี่แหละครับพยายามบวกหมัดขวาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็สำเร็จครับ ลุยต่อครับเอาฟันศอกขวาก้นเตี้ยแทงเข่าขวาฟันศอกขวาครับเอาละครับแม่เจียนอยู่เจียนไปเพราะเข่าแต่ว่าสุดท้ายเป็นยังไงโอ้น้ำพองน้อยรับบทหนักเหลือเกินครับตอนนี้รับกำปั้นครับ กำปั้นอ่า เอาละครับเดชฝั่งโขงพยายามจะเร่งเอากำปั้นขวาซ้ายฟันศอกขวาครับ โอ้เจอเจอกำปั้นบวกคืนเหมือนกันครับโอนเอ็นเหมือนกันครับโอ้เอาละครับหมัดแรกหมัดเอาละครับบวกหมัดยืนแลกหมัดกันอยู่ครับนี่แหละครับผลงานกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับ โอ้โหเอาตีเข่าขวาครับน้ำพองน้อยตีขวาครับตีเข่าขวาครับอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่โอ้โหเสียบเสียบเสียบและกรรมการแยกแยกแยก โอ้ได้นับแปดเอาเจอกำปั้นขวาของเดชฝั่งโขงน้ำพองน้อยจะบวกหมัดเอาละครับคนละหมัดครับกระแทกหมัดซ้ายน้ำพองน้อยแข้งขวา แล้วอะไร โอ้ฟันยางหรือเปล่าครับ ฟันยางร่วงจากป่าครับโอ้เป็นจังหวะถอยเมื่อสักครู่ครับ เอาละครับทีมงาน ล้างเช็ดวิชัยราชานนท์ล้างเองเลยครับล้างเองต้องล้างก่อนครับ ต้องล้างก่อนครับ โอ้โห โอ้เอาแล้วครับ โอ้นี่สถานการณ์นี่วุ่นวายมากเลยนะครับผลัดกันเพลี่ยงพล้ำครับ แล้วเดชฝั่งโขงไม่เดินครับน้ำพองน้อยกำปั้นมาครับเอาบวกหมัดกันอีกโอ้โหแม่ต่อยให้เสียวครับกำปั้นขวาไม่ถึงครับน้ำพองน้อยง้างกำปั้นขวาจากน้ำพอง โอ้โอ้ดูดูดูครับดูเดชฝั่งโขงครับไม่แลกไม่ปะทะแล้วนะครับ โอ้ถ้าเกิดจะกลับ กลับกลับเวียงจันทร์นี่ต้องสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับที่หนองคายครับโอ้นี่จะข้ามฝั่งจะขึ้นสะพานไปแล้วครับลักษณะการถอย แข้งซ้ายครับน้ำพองน้อยโอ้โหบวกหมัดขวาครับเดชฝั่งโขงครับโอ้โหทีเด็ดจริงๆครับ ง้างมาหมัดหนึ่งสองเอาเจอบวกขวาของเดชฝั่งโขงนี่ให้รู้ว่าไม่ได้ถอยอย่างเดียวครับถอยหลายอย่างมีถีบด้วย โอ้ทีเด็ดจริงๆเอากำปั้นขวาครับนี่ครับรอบบวกหมัดขวาอยู่แล้วครับ น้ำพองน้อยก็จะหลวมไม่ได้นะครับ โอ้เดชฝั่งโขงไม่แลกไม่ปะทะ อ่ารอบวกหมัดขวาถีบซ้ายครับ โอ้มันหมัดมวยมวยนี่มันเป็นไปได้จริงๆนะครับเป็นไปได้ทุกอย่างครับเป็นไปได้ทุกหน้า โอ้เดชฝั่งโขงนี่แทบจะแทบจะวิ่งเลยครับ ยังครับ ยังไม่ต้องไปไหนเอาโอ้โห เข้าหลวมมาเจอถีบเสียเหลี่ยมซะอีก น้ำพองน้อย โอ้ถ้าเกิดทรงนี้นี่ไม่ได้ล้างตานี่นอนไม่หลับแล้วครับ คือไม่ได้ล้างตาเดชฝั่งโขงนี่ต้องบอกว่าชาตินี้ห้ามตายเลยครับ น้ำพองน้อย กำปั้นขวาหมดยกสี่ครับ นี่แหละครับ เฮ็ดในสิ่งที่เสื้อเสื้อในสิ่งที่เฮ็ดโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับเดชฝั่งโขงสอศิริลักษณ์ยกสุดท้ายครับ ปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ยี่สิบหนึ่งนะครับทางด้านของเด็กฝั่งโขงนี่พลิกได้เปรียบ แล้วก็รัดเผาเวลาครับ โอ้โหมันหยดติ๋งติ๋งทีเดียวครับ นี่ผลงานของกลุ่มพลังใหม่บางกะปินะครับโอ้โหต้องบอกว่า อย่างที่เราได้เห็นนะครับ ผลงานนี้มันพิสูจน์ศรัทธาจริงๆถีบซ้ายไปครับเดชฝั่งโขง อ่า ออกลีลาแล้วครับ โอ้วันนี้นี่กำปั้นนี้เอามีเผลอๆมีฟันศอกอีกโอ้ไม่ง่ายนะครับนี่ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ฝั่งลาวเลยนะครับเดชฝั่งโขงสอศิริลักษณ์ โอ้โหกลับไปฝั่งลาวนี่รับรองครับ ถีบซ้ายน้ำพองน้อยก็เดินเข้าไม่ถึงตัวแล้วครับ คือจะทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ ก็ติดเบรกด้วยการถีบครับเผลอๆก็มีศอก หมดยกสุดท้ายครับท่ามกลางเสียงกรีดวีดวายกระตู้วูครับ ท่านรองเฮกันลั่นครับโอ้โหจะแพ้น็อกเพราะเข่าแท้ๆแล้วนะครับเจียนอยู่เจียนไปสุดท้ายครับ มาได้หมัดผีจับยัดครับได้นับในยกสี่แล้วก็โอ้โหเข้า